กินฟ้าทะลายโจรยังไงให้ปลอดภัย วันนี้เราจะมาในโหมดวิชาการเกี่ยวกับสมุนไพรกันเนาะ ก่อนอื่นเลยก็มารู้จักกับฟ้าทะลายโจรก่อนเนาะ ฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีมานานหลายชั่วอายุคนแล้วเนาะ คนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็จะเอาฟ้าทะลายโจรมาใช้บรรเทาอาการไข้หวัดต่างๆ แล้วก็สมัยก่อนเขายังใช้สำหรับคนที่เบื่ออาหารกินฟ้าทะลายโจรแล้วก็จะช่วยให้เรากินอาหารได้มากขึ้นสรรพคุณมันก็คือเจริญอาหารนั่นเอง แต่ว่าสมัยเนี้ยเขาก็จะมีงานวิจัยหลายอย่างมารับรองเลยว่าฟ้าทะลายโจรมีสารสำคัญยังไง เราควรกินยังไงกันแน่ ก่อนอื่นเลยก็คือต้องมารู้ก่อนว่าฟ้าทะลายโจรเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่มีรสชาติขมมาก ไม่เชื่อลองไปต้มกินดู จะขมติดลิ้นไปเป็นวันเลย แล้วก็มีฤทธิ์เย็น เย็นจัดด้วยไม่ใช่เย็นธรรมดานะคะ ต่อไปสรรพคุณของมันตามหลักการแพทย์แผนไทยก็คือจะช่วยลดอาการไข้ไอเจ็บคอ แล้วมีอีกสรรพคุณหนึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะคะ ก็คือฟ้าทะลายโจรเนี่ยยังช่วยลดอาการท้องเสียได้ด้วย แต่เป็นท้องเสียที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ เป็นท้องเสียทั่วไปเนี่ยแหละ เพราะว่ามีงานวิจัยพบว่าในสารสำคัญของฟ้าทะลายโจรเนี่ยลดอาการบีบตัวของลำไส้ได้ ก็จะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมฟ้าทะลายโจรถึงช่วยลดอาการท้องเสียค่ะ ส่วนสำหรับฟ้าทะลายโจรที่ช่วยลดอาการไข้ไอเจ็บคอ ก็คืออาการไข้หวัดนั่นแหละ แต่ว่าต้องรู้ก่อนเลยว่าช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดที่ไม่ใช่ไข้หวัดที่ติดเชื้อจากแบคทีเรียนะคะ ได้เฉพาะไวรัสเนาะ ถ้าเป็นแบคทีเรียแนะนำให้ปรึกษาแพทย์แผนปัจจุบันจะดีกว่า ตอนนี้ก็จะมาพูดถึงว่ากินยังไงเนาะที่เป็นขนาดที่เหมาะสม ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายแบรนด์เลยที่ออกมาขายเป็นแคปซูลเป็นลูกกลอนเป็นอะไรเงี้ย อย่างอันนี้ก็ยกตัวอย่างเป็น 2 อันนี้เนาะ ก่อนอื่นถ้าเราจะกินยาอะไรสักอย่าง อันดับแรกเลยเราต้องดูว่ามันช่วยแก้อะไรก็คือสรรพคุณของมัน แล้วก็อันดับ 2 ก็คือดูขนาดของยาในแต่ละเม็ดว่ามันมีขนาดกี่มิลลิกรัม อย่างอันนี้ใน 1 เม็ดก็จะเป็นขนาด 350 มิลลิกรัมนะคะ ส่วนขนาดที่แพทย์แผนไทยแนะนำให้กินใน 1 ครั้งสำหรับช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดก็คือ 1,500 ถึง 2,000 มิลลิกรัม ถ้าใน 1 เม็ดสมมติว่ามี 500 มิลลิกรัมนะคะ ก็กินครั้งละ 4-5 เม็ดเนาะ ก็จะประมาณ 1,500 พอดี ซึ่งขนาดที่กินต่อวันก็คือจะให้เรากิน 4 มื้อต่อวัน เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอน ให้กินหลังมื้ออาหาร 1,500 มิลลิกรัมนะคะ ประมาณนี้ถ้าเรามีอาการไข้หวัด ซึ่งไข้หวัดมีอาการยังไงบ้างนะ ก็คือมีไข้ไอเจ็บคออ่อนเพลียแล้วก็ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อแต่อย่าลืมนะคะว่าไม่ได้ใช้รักษาทุกไข้หวัด ถ้ามีสาเหตุมาจากแบคทีเรียใช้ฟ้าทะลายโจรก็อาจจะไม่เหมาะสมเนาะถ้าเราจะกินเพื่อรักษาหรือบรรเทาอาการท้องเสีย แนะนำให้กินในขนาด 500 มิลลิกรัมถึง 2,000 นะคะ ซึ่งจะขนาดต่ำกว่าไข้หวัดถ้าตีคร่าวๆก็คือประมาณ 2-3 เม็ดต่อครั้งหลังอาหารเหมือนกันค่ะ เช้ากลางวันเย็นเนาะแต่เปลี่ยนเป็น 3 มื้อ มาสรุปกันหลักการสำคัญในการกินยาฟ้าทะลายโจรอันนี้เราก็บอกไป 2 หลักการเนาะถ้าเรากินเพื่อบรรเทาอาการทางไข้หวัดเราจะให้กินประมาณ 1,500 มิลลิกรัมถึง 2,000 ก็คือประมาณ 4-5 เม็ดต่อครั้ง ซึ่งให้กินวันละ 4 ครั้ง ก็คือเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารและก็ก่อนนอนส่วนถ้าเราท้องเสียเราก็จะให้กินครั้งละ 500 ถึง 2,000 มิลลิกรัม ก็คือประมาณ 2-3 เม็ด3เวลาเนาะหลังอาหารเช้ากลางวันเย็น อันนี้เสริมหน่อยก็คือหลายคนบอกว่าให้กินฟ้าทะลายโจรช่วยป้องกันโควิด -19 เดี๋ยวนี้ใช่ไหมเป็นโรคยอดฮิตก็จริงๆแล้วทางกรมการแพทย์แผนไทยก็มีออกมาพูดแล้วว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อไวรัสแล้วก็ยับยั้งการแบ่งเซลล์ของจำนวนไวรัสได้ แต่ว่าไม่ได้มีฤทธิ์ในการป้องกันเซลล์จากการติดเชื้อนะคะ ซึ่งมันก็หมายความว่าถ้าเราไปกินตอนที่ยังไม่มีเชื้อก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรแถมยังให้ไตทำงานหนักฟรีๆเนาะดังนั้นเราก็ควรจะกินตอนที่เราเริ่มมีอาการที่เหมือนกับเราเป็นไข้หวัดทั่วไปแล้วค่อยกินถึงจะมีประโยชน์กว่า แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือทางแผนไทยเนี่ยจะไม่แนะนำให้กินฟ้าทะลายโจรติดต่อกันเกิน 3-5 วัน ถ้าเกิดว่าเรากินไป 3-5 วันแล้วอาการไม่ดีขึ้นก็ควรไปปรึกษาแพทย์แผนไทยหรือว่าหมอโดยตรงนะคะ เพราะว่าหากไม่ดีขึ้นก็แปลว่ามันใช้ไม่ได้ผลกับอาการหรือโรคของเราละ ให้เปลี่ยนแผนการรักษาใหม่จะดีกว่า เพราะว่าถ้าการที่เรากินฟ้าทะลายโจรติดต่อกันในเวลานานๆเนี่ยจะส่งผลให้เรามีอาการแขนขาอ่อนแรงแล้วก็ชาปลายมือปลายเท้าได้ เพราะว่าตามทางแพทย์แผนไทยเนี่ยสมุนไพรฤทธิ์เย็นถ้าเรากินติดต่อกันนานๆเนี่ยระบบไหลเวียนเลือดของเราก็จะไหลเวียนได้ไม่ดี ก็เหมือนกับว่าอุณหภูมิร่างกายเราปกติก็คือ 35-36 องศาใช่ไหมคะแต่ว่าการที่เรารับของเย็นหรือยาฤทธิ์เย็นมากๆกินติดต่อกันเวลานานเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเราทำงานหนักแล้วอุณหภูมิเราก็จะต่ำลง การไหลเวียนของเลือดไปตรงร่างกายส่วนปลายก็คือปลายมือปลายเท้าเนี่ยก็จะไหลเวียนได้ไม่สะดวกเท่าปกตินะคะ ซึ่งมันก็จะไปตรงกับงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ก็คือในฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันมีสารแอนโดกราฟาไลซึ่งมันเป็นฤทธิ์ลดการขยายตัวของหลอดเลือดส่วนปลาย ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงชา แต่ว่าก็จะมีหลายท่านเลยที่บอกว่าเราจะกินติดต่อกันได้ไหมเพื่อป้องกันหรือว่าเสริมภูมิคุ้มกัน อันนี้ก็มันก็จะมีงานวิจัยของประเทศชิลีเนาะเขาทดลองให้กินฟ้าทะลายโจรวันละ 200 มิลลิกรัม ติดต่อกัน 3 เดือนผลก็คือมันจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของเรา แล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดไข้หวัดได้ แต่ยังไงทางแพทย์แผนไทยของเราก็ยังเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นค่ะ ก็ยังไม่แนะนำให้กินติดต่อกัน ถ้าได้สุดๆก็ 15 วัน ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีผลข้างเคียงทำให้ปลายมือปลายเท้าของเราชา แล้วก็อ่อนแรงได้ วันนี้ก็ได้ข้อมูลไปเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ